ขอใช้ชีวิตที่ฉันมีด้วยศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
ละเอียดอะไรที่ไม่เข้าใจและอะไรที่สำคัญวง อือฮึจะได้รู้ไว้ ไม่ใช่เรารู้แต่ตัวละครของเราต้องรู้ทุกตัวละครเหมือนอย่างใช่ไหมครูวงครูจะหมดทุกคน character อะไรยังไงอะไรที่สำคัญพวกเนี้ย
นี่ถ้าไม้ไม่มีเราสักคนเนี่ยไม้จะทำยังไงนะ
ก็ดีอะดิสบายหู
ทำเป็นพูดดีไปเถอะ เราป้าหมอ
เอาไปแทนไปเป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้
ไม่แทน
คุณคะ คุณคะ เอ่อ คุณนั่นแหละค่ะ
ที่นี่มีโทรศัพท์ครับ แต่ร้านอะไรอ่ะไม่มีครับ เราต้องไปเอาเอง
ต่อเก้า
แปลกนะครับ ฝาแฝดกันแท้ๆแต่นิสัยไม่เหมือนกันเลย
ระวังเรื่องแววตานะตาจะแบบตาโตอยู่เรื่อยๆ
ผมมีสมุนสองคนใช่ไหมครับ
สองจ้ะ ยังยืนทำอะไรกันอยู่อีกวะ
นี่ยืนทำอะไรกันอยู่วะรีบมาจับมันดิ
ความเสียหายทั้งหมดให้ไปเก็บที่นายพันเทพ พ่อของนายคนนั้นได้เลยนะจ๊ะ ไม่เข็ดเลยไงคะแหมพอเราอยู่กับเขาเราก็ดูเป็นแบบไอ้นี่หน่อย พออยู่กับคนไม่ชอบเราก็ใหม่อ่ะ
ระวังหัวอย่ากระโดดเลยขึ้นไปนู่นนะ
นี่เป็น
ไอ้ห่ากระโดดขึ้นไป
กระโดดกระโดด
โป๊ะโป๊ะอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร โอ้ยตัว
อันนี้คือเหมือนเรากระโดดขึ้นไปกอดเองอ่ะนึกออกป่ะอ่ะ
ตัวเบาหรอก
นี่หรอ
อันนี้น่ารัก
อืมฮึ
อันนี้น่ารัก อันนี้เราโอเค